สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนักพัฒน์อบต วันนี้ผมมีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับ รับเงิน 3,000 บาทนะครับ โครงการนี้เป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ 1. มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2. สัญชาติไทยและมีบัตรประชาชน 3. ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4. จำกัดสิทธิ์ 10 ล้านคนนะครับ รีบๆลงทะเบียนกันนะครับ วิธีการลงทะเบียน ก็คือท่านสามารถลงทะเบียนในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ลงทะเบียนที่ www.คนละครึ่ง.com หรือพูดง่ายๆก็คือ World Wide Web นั่นเองนะครับ พอท่านลงทะเบียนเสร็จ ท่านรับ SMS แล้วก็ท่านก็ต้องไปยืนยันตัวตนสิทธิ์ภายใน 3 วันนะครับ ต่อไปท่านก็โหลดแอปเป๋าตังนะครับ และยืนยันสิทธิ์อีกหนึ่งรอบนะครับ พอท่านได้สิทธิ์แล้ว ท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ รัฐจะจ่ายให้ครึ่งหนึ่งก็คือ 50% ท่านต้องจ่าย 50% โดยใช้จ่ายต่อวันนะครับ 300 บาทนะครับ รัฐจ่ายให้ 150 ท่านจ่าย 150 วงเงินไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาถึงวันที่ 31 ตุลา 63 นี้นะครับ ประเภทสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการก็คืออาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่รวมนะครับ ตัวนี้ไม่จ่ายนะครับ รัฐไม่จ่ายคือลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบนะครับ ท่านจะใช้สิทธิ์ได้ ท่านก็ต้องดูก่อนว่าร้านไหนเข้าร่วมโครงการนะครับ สอบถามกันก่อนได้นะครับ ว่าเขาเข้าร่วมโครงการไหมนะครับ ฝากไว้นะครับ หากทุกท่านคิดว่าคลิปที่กระผมได้ทำนี้ ดีและมีประโยชน์ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้นะครับ ไม่ว่าจะในทาง Facebook หรือใน YouTube ทาง Facebook ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ชาวนากับรวงข้าวครับ ฝากไว้ ขอบคุณมากครับ